ผมไม่เอียงผเจ้าไมิตรหาของกินให้อนาลูกไฮลานกินนะสีเฮตันานูเทลล่าหน่อยหนึ่งแล้วก็สีเฮตันาแฮมบัลลูนี่แฮมแล้วก็คาบชีวีอีกได้พวกแกไปเยเออจะมน่ามาเบิ่งอันนี้ก็แซนด์วิชแซนด์วิชสเปรดสินี่

nè xem oh, spread nè mọi nè xem này nó nè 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 này nè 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 xe tàu nè nè นี่ตัดเคิงเนาะคาระดะาด็คาร์ซีฟิตายไลค์กันี่พวกเจ้าตัดเคิงแล้วอันนี้นานาพันมักกันนะนูเทลล่าเฮดเฮดเฮดลานจาวน,นานา แล้วมอนมาเลยม่นไม่อยางนะคอยเฮ้ยท่ห้ลุงหลานกินซื้อหลานมากเสร็แล้วี่่บอล่กินไหมกินบพงดูกินให้เบ้างแม่อีกกินอีกแช่เนล่าน่ายำยำยำเอารั่เอา I think this is like sound, 30,000, something like that. Don song Don, no. You see pan. No. Ham. This is classic ham. It's really good from 7 Eleven. Mm. This is bologna. มีชีสมีแบเผ็ดน่อหนึ่งปาปูอัดขึ้นกับมาเส่นี่กินหมบอกเห็นพวกคนปกินปิ้งกี้นะโอ้ไปล้างมือสันได้กินปูอัดเหนว่น แซมเนาะปูอัดนี่นะจะกินแล้วะ่ะอันนี้ปูอัดกับปลาลองซิมึงปลาก็จะเอามาปั่นปนแป้ง่นนะแป้งบะหลายอืมใช่แล้วเจ้าอีกก็จะไปหาเด็กน้อยดิเลอืมไปเลย อาไปน้าๆกินก่อนแฮมตัวนี้แซบได้ไยเฮม,มลองกินมึงดูแซบบอ่น้าให้เอต้ากินตำไหนดูเอตากินตำไหนเอต้ากินแซบบ่เอต้าน้าไม่ได้ลูกซืซ้อมาให,ให้ให้กินอีกด้อ,อ,อู้หูผลิตผลขอกคงกินเต็มเลยแมงวันกับมีพวกเจ้าเอ้ย เอาแมกมานก็จะกินน้ำมูยอมูยอผลิตภัณฑ์คุณภาพซีพีของคนลาวเห็ดเนาะสะอาดปลอดภัยแบบประแดกพีดลาวสร้าง,งเลยเนาะนี่ครับ น้ำสาลีอ eh ืมเอาบ่อน้ำสาลีครับผ่าน